เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support at mua nsuen dot com
เอาละครับท่านนักศึกษาครับ ในวันนี้เนี่ย อาจารย์จะมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ที่น่าสนใจมาก็ประมาณ สองเรื่องนะครับ สำหรับในเรื่องแรกเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ นะก็คือกำหนด ระยะเวลาในการขอแก้ไข คำฟ้องหรือคำให้การ ซึ่งจะมีหลักกฎหมายอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็วางหลักเกณฑ์โดยสรุป ก็คือ การแก้ไข คำฟ้องหรือคำให้การเนี่ยนะครับ กฎหมายได้กำหนดระยะเวลาในการขอแก้ไขไว้ ดังนี้นะครับ ในกรณีแรกเลย ก็คือคดีแพ่ง ที่ มีวันชี้สองสถาน อย่างนี้ถ้าโจทก์จะขอแก้ไขคำฟ้อง หรือจำเลยจะขอแก้ไขคำให้การ ก็จะต้องยื่น คำร้องขอแก้ ก่อนวันชี้สองสถาน นะเพราะฉะนั้นจะก่อนวันชี้สองสถานเนี่ยกี่วันก็ได้ วันเดียวก็ได้ แต่จะไปขอแก้ในวันชี้สองสถานเลยโดยหลักก็ไม่ได้ ทีนี้สำหรับคดีแพ่งนะครับ ที่ไม่มีการชี้สองสถาน โจทก์จะขอแก้ไขคำฟ้อง จำเลยจะขอแก้ไขคำให้การ ก็จะต้องยื่นคำร้องขอแก้ไข ก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน นะครับ สมมติว่าศาลชั้นต้นเนี่ย นัดสืบพยานโจทก์ นะครับก็คือคดีที่ไม่มีการชี้สองสถานเนี่ย ศาลก็จะนัดสืบพยานโจทก์เลยนะครับ สมมติว่านัดวันที่เก้ากรกฎาคม อย่างนี้โจทก์จะขอแก้ไขคำฟ้อง จำเลยจะขอแก้ไขคำให้การเนี่ย วันสุดท้ายที่ต้องยื่นนะครับก็คือวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะก็คือก่อนวันที่เก้าเจ็ดวันต้องยื่นวันที่หนึ่ง แล้วจะมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแบ่งเป็นกรณีที่สาม ก็คือคดีที่ไม่มีการชี้สองสถาน ไม่มีการสืบพยาน ศาลอ่านคำฟ้องคำให้การแล้ว นัดฟังคำพิพากษาเลย อย่างนี้ถ้าคู่ความจะขอแก้ไขคำฟ้องคำให้การ ก็จะมี คำพิพากษาศาลฎีกาอยู่ว่า ขอแก้ได้ ก่อนศาล มีคำพิพากษา เอานะหลักกฎหมายก็มีแค่นี้ง่ายๆทีนี้ก็มีคำพิพากษาฎีกาเรื่องหนึ่งนะครับมีประเด็นว่าอย่างนี้ คดีแพ่งที่ไม่มีวันชี้สองสถาน ที่ไม่มีวันสืบพยาน ซึ่งเราทราบแล้วว่าตามแนวฎีกาเนี่ย การขอแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การเนี่ย ต้องขอแก้ก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ไอ้เรื่องที่ขอแก้ไขเนี่ย มันจำเป็นไหม ว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน นะครับ ถ้านักศึกษาดูในมาตราหนึ่งแปดศูนย์นี้นะครับ แน่นอนว่า ถ้าการขอแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การนะครับ ได้ขอแก้ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย เราก็ไม่คำนึงถูกไหม ว่าเรื่องที่ขอแก้ไขเนี่ย จะเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือไม่ แต่ถ้าเป็นการขอแก้ไข เมื่อล่วงเลยระยะเวลา ที่กฎหมายกำหนดแล้ว อย่างนี้สิ จึงต้องดูว่าเข้าข้อยกเว้นไหม คือในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย อาจจะมีข้อยกเว้นอยู่สามประการนะครับ ก็คือ กรณีที่คู่ความไม่ได้ขอแก้ไข ภายในระยะเวลา ที่กฎหมายกำหนด ซึ่งปกติแล้วขอแก้ไขไม่ได้ แต่มียกเว้นสามเรื่อง หนึ่งก็คือ มีเหตุอันสมควร ที่ไม่อาจยื่นคำร้องได้ก่อนนั้น สอง เป็นการขอแก้ไขในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน และสุดท้ายสาม การแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อย นะครับ เพราะนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ถ้าคดีไม่มีวันชี้สองสถานไม่มีวันสืบพยานเนี่ย ซึ่งเราทราบแล้วว่าขอแก้ได้ก่อนมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ย ไอ้เรื่องที่ขอแก้ไข มันจำเป็นจะต้องเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือไม่ คำตอบคือไม่จำเป็นถูกไหมครับ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นการแก้ไข เมื่อล่วงเลยระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ถูกไหม ก็ในเมื่อมันไม่มีวันชี้สองสถานไม่มีวันสืบพยานเนี่ย เขามีสิทธิ์ขอแก้ไขได้อยู่แล้ว ก่อนมีคำพิพากษาศาลต้น โดยไม่คำนึงเลยนะว่าเรื่องที่ขอแก้เนี่ยเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือไม่ เพราะเป็นการขอแก้ไข ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วไม่ใช่ขอแก้ไขเมื่อล่วงเลยเวลา นะประเด็นหลักนักศึกษาต้องดูไว้นะครับ บางครั้งปัญหาที่เดียวง่ายๆเนี่ย ทำให้เราเขวขึ้นมาได้นะอันนี้เป็นฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้า ทับสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปเนี่ย มีคำพิพากษาฎีกาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อย สี่สิบสาม การดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเนี่ย แน่นอนว่า ความผิดพลาดบกพร่อง ย่อมเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นศาลเองหรือคู่ความก็ดี ซึ่งในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ย ก็ยอมรับ หลักการข้อนี้ ดังเห็นได้ว่าในมาตรา ยี่สิบเจ็ด มีบทบัญญัติให้ศาลเพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ ได้ แม้แต่คำพิพากษาหรือคำสั่งศาลนะครับ ก็ยังสามารถขอแก้ไขได้นะครับ ในกรณีที่ เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือข้อผิดหลงเล็กน้อย ในมาตราหนึ่งสี่สี่ ในคำฟ้องหรือคำให้การ ก็มีข้อผิดพลาดบกพร่องเกิดขึ้นได้ ในกฎหมายจึงมีบทบัญญัติให้แก้ไขไว้ ในมาตราหนึ่งเจ็ดเก้า แม้กระทั่งในชั้นบังคับคดี ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบกพร่องเกิดขึ้น กฎหมายก็ให้แก้ไขได้ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบหก นะเพราะนั้นการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเนี่ย ข้อผิดพลาดผิดหลง เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่ความหรือศาลนะครับผิดพลาดได้ทั้งนั้น ทีนี้มีคดีอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โจทก์กับจำเลย ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ กันในชั้นอุทธรณ์ นะก็คือไปตกลงกันได้ ในชั้นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษาตามยอม ความจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีนี้ครับ คดีที่เสร็จ ไปจากศาลเนี่ย โดยศาลมีคำพิพากษา ตามยอมนี่นะครับ ตามสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ย ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในวรรคที่สอง ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งคืน ค่าขึ้นศาล ได้นะครับตามที่สมควร ปัญหามันเกิดตรงนี้ว่า พอศาลอุทธรณ์พิพากษาตามยอมไปเสร็จ ศาลก็ต้องสั่งในส่วนค่าขึ้นศาล ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ไปสั่งนี้ครับว่า ค่าขึ้นศาลมีเพียงสองร้อยบาท จึงไม่คืนให้ ซึ่งถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ก็ถูก แต่ปรากฏว่านี้ครับ ไอ้คดีเนี่ย จริงอยู่ใน ชั้นต้นเนี่ยตอนแรกอาจจะมีการเสียค่าขึ้นศาลสองร้อยบาท แต่ต่อมาสมมุติจำเลยให้การต่อสู้ กรรมสิทธิ์ ก็กลายเป็นคดีพิพาทกันเกี่ยวเรื่องกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์สิน มีการตีราคาทรัพย์สินเสร็จ ศาลชั้นต้นก็สั่งให้โจทก์เนี่ยเสียค่าขึ้นศาลตามทุนทรัพย์ ไอ้โจทก์ก็เสียค่าขึ้นศาล มาอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ศาลอุทธรณ์อาจจะเผลอเลอไป นะไปดูค่าขึ้นศาลครั้งแรกมันสองร้อย ก็เลยพิพากษาคดีไปตามนี้ โจทก์เนี่ยก็เลยมายื่นคำร้องต่อศาลนะครับ ศาลอุทธรณ์เนี่ยบอกว่า ขอให้แก้ไขคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เนี่ย ในส่วนที่เกี่ยวกับการคืนค่าขึ้นศาล เกิดปัญหาแล้วว่า ศาลอุทธรณ์จะแก้ไขคำพิพากษาในส่วนนี้ได้ไหม เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยไหม หรือข้อผิดหลงเล็กน้อยไหม เกี่ยวกับในเรื่องค่าขึ้นศาล ซึ่งเรื่องนี้บังเอิญ อาจารย์เป็นคนตรวจร่างคำพิพากษานะครับ ในชั้นแรกออกผลอย่างหนึ่ง แต่ต่อมานะครับ ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็ท้วงติงมาซึ่งมีเหตุผลที่ดีนะจึงออกเป็นฎีกาเรื่องนี้ คือฎีกาเรื่องนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ไอ้ความผิดพลาดเนี่ยเกิดจากศาล ถ้าแก้ปัญหาง่ายๆก็บอกแก้ไม่ได้จบ นะเหมือนกับเราผิด ปัดภาระไปให้พ้นตัวซึ่งน่าจะไม่ถูก ก็เลยคิดหาเหตุผลกันว่าเอ๊ะทำอย่างไรเนี่ย จึงจะแก้ไขคำพิพากษาในส่วนนี้ได้ นะครับ ก็ได้เหตุผลขึ้นมาว่าอย่างนี้ ไอ้ความผิดพลาดเรื่องการคืนเงินค่าขึ้นศาลเนี่ย เกิดเพราะความผิดหลงในข้อเท็จจริงของศาลอุทธรณ์ และเหตุผลที่สำคัญตรงนี้ครับ ซึ่งความผิดพลาดในเรื่องการคืนค่าขึ้นศาลให้แก่จำเลยนี้ เป็นคนละส่วน กับข้อตกลงในสัญญาปณีประนอมยอมความซึ่งไม่มีข้อผิดพลาด ถูกไหม สาระสำคัญของภาษาตามยอมเนี่ย ก็คือคู่ความตกลงปณีประนอมยอมความเป็นอย่างไร อันนี้ไม่มีผิด เพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาว่า เป็นการแก้ไข ข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยหรือไม่นะครับ แม้สัญญาประนีประนอมยอมความ ระบุว่า ค่าฤชาธรรมเนียมเป็นพับ ก็เป็นข้อตกลงระหว่างคู่ความเองว่า ไอ้ความรับผิดในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างกันนะ เจ้ากันไปนะ ต่างฝ่ายต่างไม่ต้องรับผิด ซึ่งจะได้ว่ามันเป็นคนละส่วน กับการที่ศาลอุทธรณ์จะสั่งคืนค่าขึ้นศาลถูกไหมครับ ไอ้ส่วนนี้มันเป็นเรื่องของศาล จะคืนหรือไม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อคดีได้เสร็จเด็ดขาด โดยสัญญาหรือการประนีประนอมยอมความ ซึ่งเป็นเรื่องตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งวรรคสอง เมื่อคำพิพากษาศาลอุทธรณ์มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย คดีเรื่องนี้ศาลเขาไม่กล้าแก้ เดี๋ยวมีปัญหาก็โยนขึ้นมาที่ศาลฎีกา ศาลฎีกาก็เห็นสมควร ที่จะมีคำสั่งให้แก้ไขข้อผิดพลาดเช่นว่านั้นให้ถูกต้องตามมาตราหนึ่งสี่สามวรรคหนึ่ง เพราะนั้นจำไว้นะครับเหตุผลสำคัญเนี่ย การสั่งคืนค่าขึ้นศาลเนี่ย มันเป็นเหมือนกับอีกส่วนหนึ่ง กับในส่วนเนื้อหาของคำพิพากษา เพราะนั้นเราถือว่าเป็นการแก้ไขเล็กน้อย เดี๋ยวนักศึกษาจะงงว่าเอ๊ะ ไม่คืนค่าขึ้นศาล แก้เป็นคืนให้เจ็ดหมื่นเอ๊ะมันแก้มากหรือเปล่า เราแปลว่ามันคนละส่วนกัน นะครับ อันนี้เป็นฎีกาที่ เจ็ดสามห้าเจ็ด ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทีนี้ประเด็นสุดท้ายนะครับ ที่มีนักศึกษาถามมาคืออย่างนี้ เรื่องฟ้องซ้อนเนี่ย อาจจะมีหลักเกณฑ์ข้อหนึ่ง ว่าโจทก์คนเดียวกัน นำคำฟ้องเรื่องเดียวกันเนี่ย มาฟ้องศาลเป็นคดีอีกเรื่องหนึ่ง ในขณะที่คดีก่อน ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล ชั้นใดชั้นหนึ่ง ก็คือคำฟ้องเรื่องเดียวกันเนี่ย โจทก์คนเดียวกันมีสิทธิ์ เสนอต่อศาลได้เป็นคดีเดียว ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ เราจะถือว่าเป็นฟ้องซ้อนไหม สมมตินะครับว่า คดีแรก ที่โจทก์ฟ้องจำเลย ปรากฏว่าโจทก์ขาดนัดพิจารณา ศาลก็สั่งจำหน่ายคดีโจทก์เสียจากสารบบความ อีกสามวันต่อมา ซึ่งยังอยู่ในกำหนดระยะเวลายื่นอุทธรณ์ได้คือหนึ่งเดือน คือถ้าให้ครบเดือนไปก่อน แล้วค่อยมาฟ้องก็จบ ไม่ฟ้องซ้อนถูกไหม เพราะคดีก่อนเนี่ยไม่อยู่ในระหว่างการพิจารณาศาลแน่นอนแล้ว แต่ที่เราถามก็คือว่า ศาลจำหน่ายคดี เพราะโจทก์ ขาดนัดพิจารณานะครับ ตาม มาตราสองร้อย สอง สมมติว่าจำหน่ายคดีวันที่หนึ่ง กรกฎาคม วันที่เก้ากรกฎาคม โจทก์นำคดีมาฟ้องใหม่ อย่างนี้อาจจะถือว่าเป็นฟ้องซ้อนไหม สมมติว่าขณะที่ โจทก์ยื่นฟ้องวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ย ไอ้คดีนั้น ไม่มี จำเลยอุทธรณ์อะไรไม่มีเพราะศาลจำหน่ายคดี นะสมมติจำเลยก็ไม่อุทธรณ์ เนี่ยถามว่าเป็นฟ้องซ้อนไหม ก็คือการยื่นคำฟ้อง คดีก่อน อยู่ระหว่างกำหนดระยะเวลาอุทธรณ์หนึ่งเดือน โจทก์นำคำฟ้องเรื่องเดียวกัน มาฟ้องอีก คดีหลังเป็นฟ้องซ้อนหรือไม่ คำตอบนะครับ กรณีที่คู่ความไม่ได้อุทธรณ์คดีก่อน อย่างนี้ไม่เป็นฟ้องซ้อน เพราะฟ้องซ้อนจะต้องมีคำฟ้องสองเรื่อง คำฟ้องเรื่องเดียวกันเนี่ยสองเรื่องอยู่ในศาลขณะเดียวกัน ไอ้คดีก่อนศาลจำหน่ายคดี ขณะที่โจทยื่นฟ้องคดีหลังเนี่ยไอ้คดีก่อนยังไม่มีการอุทธรณ์เลยถูกไหม มันไม่มีคำฟ้องอีกตัวหนึ่ง ยังไม่มี อย่างนี้ไม่ซ้อนนะครับ แต่อย่างนี้ ถ้าต่อมาภายหลัง สมมติหลังจากโจทก์ฟ้องคดีไปแล้วเจ็ดวัน ปรากฏว่าจำเลยไปอุทธรณ์ คำพิพากษาคดีก่อนว่าศาลจำหน่ายคดีไม่ได้ ต้องยกฟ้องเลย อย่างนี้คดีที่โจทยื่นฟ้องจะกลายเป็นฟ้องซ้อนทันที คือไอ้ตอนยื่นนะมันไม่เป็นอาจจะเป็นภายหลังก็ได้ เอานะครับเราก็ดูเลขฎีกาก่อนว่านี้ คดีก่อน อยู่ระหว่างกำหนดระยะเวลาอุทธรณ์ โจทก์นำคดีมาฟ้องอีก ฟ้องคดีหลังเนี่ย จะไม่เป็นฟ้องซ้อนนะครับถ้า คดีก่อนไม่ได้มีการยื่นอุทธรณ์ เป็นฎีกาห้าสามหกสี่ทับสามแปด สามสองเก้าหนึ่งทับสามเจ็ด หกแปดสี่ทับสองห้าสี่แปด แต่ถ้าต่อมา ไอ้คดีก่อนเนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์ ฟ้องคดีหลังจะกลายเป็นฟ้องซ้อนเลยนะครับ ตามฎีกาที่ สองห้าห้าห้าทับสามแปด แปดสี่ห้าศูนย์ทับสามแปด และ แปดศูนย์หกแปดทับสองห้าสี่เจ็ด นะซึ่งเป็นตัวอย่างในกรณีพิเศษ ปกติการเป็นฟ้องซ้อนเนี่ย มันเป็นตั้งแต่วันที่ยื่นแล้ว เช่นสมมติว่าคดีก่อนโจทก์ถอนฟ้อง แต่จำเลยอุทธรณ์อยู่ว่าศาลไม่ควรให้ถอน โจทก์นำคำฟ้องเรื่องเดียวกันมาฟ้องอีก ซ้อนแน่นอน ซ้อนตั้งแต่วันยื่นเลย แต่นี่เป็นกรณีตัวอย่างนะครับที่ว่าการเป็นฟ้องซ้อนเนี่ย อาจจะเป็นภายหลัง ที่ได้ยื่นคำฟ้องก็ได้ นะแต่มันมีผลย้อนหลังไปถึงวันยื่น นะเราก็ไปดูเทียบสองฎีกากลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ท่านต่อไปท่านท่านมาได้นะครับ
เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม